สวัสดีครับ Superbadboy on Tour นะครับ วันนี้เราจะไปเชียงรายนะครับ พร้อมผู้เดินทางร่วมกัน สามคนเหมือนเดิม นี่เจ้าเก่าครับ อันนี้เสริมครับอันนี้เสริมกองหนุน
สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังออกจากอุตรดิตถ์นะครับ ผ่านเส้น อะไรนะแม่เฉยนะครับ เดี๋ยวไปถึงเชียงรายค่อยแวะสถานที่ท่องเที่ยวต่อนะครับ อ่าช่วงนี้ก็เดินทางเข้ามาใกล้เขตของ จังหวัดแพร่นะครับ จะเข้า สู่อำเภอเด่นชัย นะครับ
ตูสู่ล้านนา
เข้าทางประตูครับ ประตูสู่ล้านนานะครับ ผ่านทุกรอบครับ แต่ไม่เคยลงไปดูสักที
เมืองแพร่น่าอยู่ครับใครสนใจก็มาได้ครับเมืองแพร่
แม่นะอยู่ สาวสวยครับ
หนุ่มรอด้วยครับ
คำขวัญว่าไงนะครับ
เฮ้ย มะฮ่อไม้สักครับ
เออ
ปิ่นลักษณ์พะลอ
เออ
ช่อแฮสีเมืองหรือเรื่องแพะเมืองผีคนแพร่นี้หน้าตาดีอุ้ย
โอ้โหจำได้ไหมแต่ที่สำคัญ เหล้าเถื่อนเยอะครับ กินแล้วเมาครับ อ่าแต่ว่าจะเข้าเขตนะครับ ซ้ายมือเป็นลำปางนะครับ ขวามือเป็นน่านเป็นเชียงราย แต่เราจะไปทางขวามือนะครับ ไปเชียงรายนะครับ นี้ถึงสามแยกนะครับ เขาเรียกว่าสามแยกอะไรก็ไม่แน่ใจ ใครสนใจจะมาเที่ยวนะครับ มาได้นะครับ สามแยกนะครับ คนเมืองแป้
สามแยกเล่นใจ
เล่นใจครับ
สามแยกกัน
อ่าเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปนะครับ ถึงจุดหมายก็ จะแนะนำอีกครั้งนะครับ อ่าตอนนี้ก็มาถึงที่สามแยกงาวนะครับ แยกบ้านแปะ
เปาะ
บ้านเปาะกะ ซ้ายมือไปลำปางนะครับ ขวามือไปพะเยานะครับ จากตรงนี้ไปเชียงรายก็ประมาณ สักกิโล
อุ้ย
<laughs> ประมาณสัก
ไม่รู้
ร้อยถึงว่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้
ร้อยสี่สิบแปด
ทางใหม่ อ่าจากนี้ไปประมาณร้อยสี่สิบแปดกิโลนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ช่วงการเดินทาง ไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ
นะแยกตรงเขียวนี่อ่ะซ้ายมือ
อ่ะเดี๋ยว
สองอัน
เดี๋ยวเราเดินทางไปต่อที่เชียงรายต่อนะครับ
ไหนพี่ ตรงนู้นเหรอ
เนี่ยไปหน้าเราเนี่ย
อ๋อตอนนี้ก็
ก็คงได้แค่นั่งรถ
มาถึง
เที่ยวอะ
เขตเชียงรายนะครับ
ว่าเย็นแล้วอะ
ก็ว่าอยู่
ก็จะเข้าแวะ
เข้านี่ไหม
แล้ว
ดูวัดพ่อขุนก่อนนะครับ
ฮะ
เอาเลย
ใกล้ดีเนาะ
เออ
เข้านี่ใช่ไหม
ซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็น่าจะผ่าน
ไม่ลงก็ผ่านไปเฉยๆก็ได้
สามแยก ล่องขุนนะครับไม่รู้ว่าสามแยกอะไร
ขอให้ได้ผ่านเนาะ
อืม
ก็มาดูครับ สถานที่
มาเลย
คนน่าจะเยอะครับ
เรากันต่อ
รถทัวร์แต่ไม่รู้ว่าปิดกี่โมง
โล
จากนี้นะ
โอ้รถเยอะอยู่ครับ ไม่ ได้มานานแล้วเคยมาได้สองครั้งครับนี่ครั้งเป็นครั้งที่สาม
ได้ ตอนนี้อยู่หน้าวัดล่องขุน
จะจอดนี่อะไรไหม
ไม่รู้
เดินไหมไหมเดี๋ยวจะไปจอดหน้านั่น
มีจอดไหม
ขวามือที่จอดตรงรถตู้
วางวางฮะ อะไร โอ้โหสวยจังเลยสามวัน
อ๋อร้านค้าโอ้ยเจริญขึ้นเยอะแล้วครับเดี๋ยวนี้ ไม่ได้มานาน มีที่กด เอ ที เอ็ม มีขายเสื้อผ้าอะไรเยอะมากครับ แต่ไม่น่าจะมีคนจีนนะครับ <laughs> จะมีคนจีนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
จะแวะไม่แวะก็ได้มั้งก๊อฟเย็นละ
ไปแวะก็แวะไปแล้ว
แวะสิงไม่เหรอ ผ่านผ่านก็ได้
สิงสิงต้องเข้าไปข้างในอีก
สิงตรงไปใช่ไหม
อืม
อืม
ผ่านก็ได้
อันนี้ไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันนะถ้าจะแวะ
ขอให้ได้ผ่านได้ดูก็ยังดี
อ้าวเดี๋ยว
สวยดีเหมือนกันเนาะ
จะไป ไร่สิงห์ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาแวะดูนะครับวัดร่องขุนว่าเป็นยังไง
ให้ดูให้ดูโบสถ์
เดี๋ยวให้ดูทางผ่านก่อนนะครับ แต่ปรับปรุงสวยมากครับไม่ได้มานานแล้ว
โอเคผ่านดูศิลปะวัฒนธรรมก็โอเคแล้ว
โอ้ คนยังเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยมาแวะดูนะครับ
มาเลยมันน่าจะไปสิงแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมาติทีมงานจะไปสิงห์ครับ
มาดูหัวสิงครับ
แวะดูผ่านผ่าน
ไม่รู้หัวสิงห์จะไปกินชาเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
บรรยากาศ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูที่หัวสิงห์ก่อน
กินอยู่
อุ้ย
แล้วเราก็มาถึงสิงห์ปาร์คนะครับ
ไปสิงสิงแล้วต้องกินสิงด้วยดิ
จากที่จะแวะพ่อวัดร่องขุน มาเจอสิงห์ก่อนครับ วันนี้สิงห์แต่จะกินลีโอนะครับไม่ลีโอก็ช้าง
ขี่ตรงไปได้ไหมนะ
ช้างก็โดนฆ่าตายฮะ
อืม
นะ
คนก็
ขี่ไปได้มั้ย
พอใช้ได้ครับ
จอดตลอดเลย
ป้ายเขาไม่เขียนบอกเลยว่านั่นไหม
ฮะ ตรงไปอ่ะ
ต้องไปจอดนู่นป่ะแน่ใจ เอารถเขาเข้าไปได้ก็คงได้แล้วมั้ง
ตรงไปอ้อมเลยเออ ขี่ดูครับบรรยากาศ
อันนี้ครับสิงห์ พระอาทิตย์ยามเย็นนะครับ ก็
ถ่ายรูปเล่น
ค่อนข้างจะสวยครับ
ดู ถ่ายรูปเล่นก็ได้เลยไหม
ไม่รู้กี่ไร่นะครับ
จุดรับส่งสำหรับรถบัสเอา
รถบัส ไม่รู้เข้าไปแล้วก็บอกว่าหลง <laughs> แสงแดดเข้ากล้อง
ขี่ไปเถอะ ดูป้ายก็รู้
จอดตลอดแนว
ไม่รู้เขาให้เข้ามาเปล่าเราก็เข้ามาก่อน
เข้าได้แต่ห้ามจอด
นั่นแหละ วนไปรอบ
อ๋อเขาให้ขี่รถวนดูได้
เออ
ลานจอดรถบัสเนี่ย
มีรถพาเที่ยวแล้วครับ นี่มีนักท่องเที่ยวครับไม่รู้จีนนะครับ
ไทย
จีนแดงจีนห่อ อันนี้เป็นต้นอะไรเอ่ยดอกสีเหลือง มีคนถ่ายรูปด้วย
แต่ลูกสาวครับ
อ่าจะไปขวา
เป็นไงบ้าง
ตรงมันน่าจะอ้อมได้มันน่าจะวนอ้อมมาได้
ปั่นจักรยานเขาหรือเปล่าเนาะ
อืมไม่รู้เหมือนกัน
ปั่นจักรยาน
อันนี้จะเราจะขึ้นไปดูวิวสวนชานะครับ แต่กว้างมากครับประมาณกี่ร้อยไร่ไม่รู้ครับ
พันครับ
พันนะ
น่าพันไร่
น่าจะพันไร่ครับ ค่อนข้างกว้างมากครับ ปลูกชาค่อนข้างเยอะ อ๋อนี่จุดชมวิวนะครับไม่มีที่จอดรถเต็มครับ ขนาดเย็นแล้วยัง รถยังเยอะ กะจะไปจับหนอนสักสิบยี่สิบตัวไปทอด <laughs> หนอนชาเขียว
นี่ไงก็ต้องดูซ้ายแล้ว
นั่นแหละ
ทีมงาน Superbadboy ไม่มีนางเอกครับ มีแต่พระเอก เพราะนางเอกหาไม่ได้ครับ
ข้างทาง บังแล้วล้อเรา
อ่าเดี๋ยวเราจะไปลงไปข้างล่างแล้ว
มา
ไม่รู้รถจอดไม่นิ่ง ตอนนี้เวลา ห้าโมงครับ คนยังเยอะอยู่ อากาศกำลังดีตอนเย็นครับ เดี๋ยวเราไปชมดูข้างล่าง อ้าวอ้าวอ้าวลืม ใจลอยครับใจลอย อ่ามีคนมาเที่ยว มามากับทีมงานนะครับสามคน จากวัดร่องขุ่นมาทะลุ มาดูวิวกันนะครับ เก็บน้ำ คนค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับ นี่มากับน้องก๊อฟนะครับก๊อฟสุดหล่อโพลขับ
ลง
ฟิตครับช่วงนี้ ฟิตเจ็บคอ แสงพระอาทิตย์ส่อง ปากก๊อตนะครับ
ถ่ายตรง
ผู้นำทาง จะไม่รู้เดินไปข้างล่างได้ไหมครับ โอ้มีสีเขียวกับสี สีแดงนะครับ พอช่วงนี้มันจะแรงนิดนึง นี่ไร่สิงนะครับ ชา หนอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาหนอน
จับหนอน
เดี๋ยวเราจับหนอนนะครับ
หนอนมาหนอนเรา
หนอนชาเขียวสักสองสามตัวนะครับ อ้าว เนี่ยก็หาเจอขอดูสักตัวนะ
ดูหนอน
ขอดูหนอนสักตัวครับ นี่ ป๋าก๊อตกำลังไปหาหนอนครับ มีสาวๆหนุ่มๆเข้ามาถ่ายรูปนะครับ เราไม่มีนางเอกนะครับนางเอกคลิปไม่มีมีแต่พระเอกนะ นี่ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะครับ มีคนยืนอยู่ข้างบน
มีลูกมีดอกด้วยนะ
เดี๋ยวเราลองเดินไปดูครับ ดูเขาถ่ายรูป เขามีนางเอกในคลิปนะแต่เราไม่มีนางเอกในคลิป มันมีแต่พระเอก โอ้ นี่ครับพระเอกสองคน
กว้างเนอะ ปั่นท้อเลย วิ่งนี่รอบนึง
วันนั้นอะไรนะ ขาวๆนี่นกเหรอ ซูมไม่ได้ ซูมได้จะดี เดี๋ยวเราไปดูหนอนข้างล่างกัน รู้สึกหน้านี้หนอนจะไม่มีนะครับ แต่ใบก็ถูกกิน นี่นะครับใบชา ไร่สิงห์นะครับ นี่
โปรเบิร์ดเปล่า โปรเบิร์ดเปล่า
ปันอยู่นู่นนะ
ไม่มีนางเอกก็มีแต่พระเอก
โปรวี
เดี๋ยวเราไปดูข้างล่าง กว้างครับกว้างมาก อ่างเก็บน้ำเหมือนจะมี นกด้วยนะครับ นกอะไรนะ
ห่านหรือเปล่านกเนี่ย
ฮะ
ห่าน
ห่าน
นก
โอ้ห่านเยอะนะไป ไปดูไข่ห่านไม่ได้เหรอ อ้าวดู ไร่สิงห์นะครับ ไร่ชา ดูช้าๆ แต่ที่สี สีส้มๆแดงๆนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นสวนอะไรครับน่าเป็นสวนดอกไม้ป่ะ สีเขียวสีแดง พระเอกมิวสิก ดูพระเอกครับ
อืม
ช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่มีอะไรมาก
มีอยู่สามคนนะครับ
นอกจากไร่ชา
สามหนุ่มสามมุมครับ
นางเอก นางเอกคลิปไม่มีครับแต่ดูคลิป
ขนาดมัน แรงๆ
ของนางเอกคนอื่นไปก่อนครับ
เขามีนั่นรถตลอด
เขามีนางเอกกันมาแต่เรามีแต่พระเอก
เขาเป็นนั่นรถไงสปริงเกอร์
ดูคลิปเขาก่อนนะครับ นี่ เขามีนางเอกสวยนะครับ
กว้าง
ที่ว่ามันไม่ค่อย
ดูอย่างนี้สบายใจ
ไม่ค่อยน้ำไม่ค่อยชอบน้ำ
เขาก็เก็บยอดตลอด หรือว่าช่วงนี้ไม่
เก็บแล้วแต่มันยอดไม่แตก
ตอนเช้านะ
นี่ช่วงเย็นครับ
เราแค่สองใบแรกเนี่ยสองสาม
ประมาณเวลาห้าโมงครึ่งนะครับ
น่าจะเก็บวันละแถวเนาะแบบวันนี้เก็บนี่แล้ววันนี้ก็เก็บ
อากาศกำลังดีครับแต่ถ้ามาบ่ายสองบ่ายสามก็คงน่าจะร้อนน่าดู
ให้ วันสองวันให้มันออก
มีคนถ่ายรูป
สบายตายเนาะมา เขียวสบายตาย
พระอาทิตย์ส่องแสงยังไม่ดี ดูนางเอกเข้าไปก่อนนะฮะ
เขาปั่นจักรยานเนี่ยเขาสบายเนาะ
อืมปั่นเล่นไปนะ
กลายเป็น
โอเค
แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดินดูต่อนะครับ
น่าจะ
ก็ไม่มีอะไรมากมีแต่ชานะครับ
ออกพอดีเนาะ เจ็ดวันนี้ออกแล้ว มีสามวันนี้ออก
มีแต่ชา
สองสี่วัน
นะครับ นี่ มีสาวสวยนะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย นี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำ
ตรงนี้ปลูกอะไรวะต้นยางเหรอ
อืม ดูนางเอกน้องคลิปไปก่อน
ไม่รู้ เออใบก็เหมือนนะ น่าใช่หรือใช่แล้วก็ ผสมผสาน เนี่ยสุดลูกหูลูกตา
อันนี้ไม่รู้ว่าหญ้าอะไร หญ้าจะเป็นสีม่วง หญ้าสีอะไร สีม่วง อ่า มาดูดอกไม้ครับ ดูดอกไม้ ดอกไม้เมืองหนาวนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยหนาว นี่น่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านกาแฟ นะจะลองกาแฟไหมสักแก้วไหม
ไก่เอ้ย เนี่ยเขาก็มากันเมาทุกวันละมั้ง
ฮะ อ๋ออันนี้ขายอะไรนะ
อ๋อ เฮ้ย
ขายเบียร์เหรอ
เบียร์ของเขา
แอลกอฮอล์ฟรี
เป็นเบียร์ใหม่เขาหรือเปล่า
โอ้ไม่แน่ใจครับไม่เคยกินครับ ต้นไม้
กินไปก็หลักพันเลย
อันนี้เป็นร้านอาหารสำหรับกินเบียร์นะครับ ชื่อภูพิรม
ร้านอาหาร
น่าขึ้นไปครับแต่กลัวไม่หมดแก้วเดียวกลัวจะหมดหลายแก้วเลยไม่กล้าขึ้น อ่าใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับไร่สิงห์จังหวัด
ไปช่วงไม่ขึ้นเขาไม่เป็นไร
เชียงราย
ช่วงขึ้นเขาแค่นั้นเลย
ก็คนก็มาเที่ยวเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ คนก็มา จะมีคนมาปั่นจักรยานครับ ค่อนข้างจะกว้าง อันนี้มีบ้านพักป่ะ
ไม่รู้
น่าจะมีนะครับน่าจะมีบ้านพักนะครับเราก็ จะไปร้านดูเสื้อผ้านะครับ พวกขายจักรยานนะครับ ตะกี้เขาแก้ข่าวนะครับ บอกว่าร้อยสองร้อยไร่นี่ไม่ใช่ครับประมาณ แปดพันไร่ครับ ค่อนข้างจะเยอะมาก <laughs> โอ้ ตอนแรกคาดเดาผิดนะว่าเป็นร้อยพูดผิดนะครับ ถามข้อมูลมาแล้วบอก แปดพันกว่าไร่ครับ ค่อนข้างเยอะมาก
กว่าก็แปดเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
แปด
<laughs> หัวก็แปด
กว่านี่ก็แปดร้อยเหมือนกันนะ
โอ้โห
แปดร้อยแค่อีกแปดร้อยก็
โอ้
สุดยอดแล้ว
แปดพันแปดไร่โอ้โห
ร้อยร้อย
แปดพันแปดร้อย
แปดพันแปดร้อยไร่นะครับ
มันมีเศษ
ประมาณประมาณ
อ๋อ
ตรงกว่านั่นเองนะ
ไม่ใช่แปดเฉยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะตรงไปครับตรงไปร้านขายของเป็นบูธนะครับ ไปดูเครื่องกีฬาว่ามีอะไรนะครับ จะไปซื้อเสื้อเชียงราย ยูไนเต็ดมันชื่อว่าอะไรนะเชียงรายสิงห์อ่ะ
สิงห์เชียงราย
สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ โอ้รถจอดเยอะ
โอ้ เต็มเลย
จอดเยอะครับ โอ้ตรงนี้ก็คนข้างมาเที่ยวเยอะเหมือนกันครับ
โอ้มีโซนตรงนี้
เป็นลานนะครับ
ลานกว้างปั่นจักรยาน
ส่วนมากจะเป็นที่เก็บน้ำค่อนข้างจะหลากหลายครับ เพราะต้องใช้น้ำเยอะ นี่ปลูกยางอะไรยางพาราด้วย โอ้รถจอดเยอะครับ อันนี้เป็น อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ชั้นขึ้นไปดูแต่ดูรู้สึกไม่มีคนขึ้น
ปิดมั้ง
เขายังไม่น่าไม่น่าจะให้คนขึ้น
โอ้โห
อ่าดูสาว
ชุดขาวเนี่ยชุดขาวเนี่ย
สาวพยาบาลไม่แน่ใจนะ ค่อนข้างจะ สวยนะครับ
อะไรสวย
คนสวย แถวนี้จะรู้สึกว่าสาวๆจะขาวขาวครับ ขาวกันไปหมด อ่ารถจอดเยอะ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถอ้าวขวามือเลยใกล้ๆครับ ระวังเด้อก็ระวังเด็กเดินหน้ามาก่อนไปได้เข้าหน้าเลยได้อยู่ซ้ายห่าง
กอบกอบกอบเด็กเด็กเด็กครับ
เข้าซ้ายโอเค พอละ ไม่ต้องถอยแล้ว อ่า
เออดูน้องคนนี้ก่อนไหมดูน้องคนนี้ก่อน
เดินต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะไปดูของกัน เดินต่อไปนะครับ รถค่อนข้างจะเยอะ
บอกว่าปั่นรอบนี้จะเหนื่อย
อันนี้น่าจะเป็นที่ส่อง หรือว่าที่เดินดูวิวนะครับ แต่ไม่มีคนขึ้นนะครับน่าจะปิด หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวเราเดินไปดู นะครับของว่าจะเป็นอย่างไรครับ มากับทีมงานชุดเดิมนะครับ
ขนาดที่ ตอนไม่มีจะขนาดไหน
อ๋อมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะเลย
แถวบ้านหลวงปู่
วัยรุ่นอะไรก็เยอะ
นั่นแหละ เราอยู่ทางโซนนู้นเองเนี่ย ต้องมาตั้งรกรากรากฐานแถวโซนเหนือเนี่ยพี่
ตอนเย็นๆนี่จะเป็นอ่างเก็บน้ำ
ผู้บอต้ามาโอโรโอโร
อันนี้เป็นลานนะครับ
ไปครึ่งชั่วโมงเลย
นี่ครับ
เสียค่าใช้จ่ายไปแล้ว
ไม่รู้เขาให้ขึ้นไหม
ปิดแล้วมั้ง
มีคนถ่ายรูป ค่อนข้างเยอะ นี่เป็นที่เก็บน้ำ โอ้คนมาเดินเล่นมาถ่ายรูปกันเยอะครับ ปั่นจักรยาน เดี๋ยวเรา เดินดูไปเรื่อยนะครับ เด็กๆมาปั่นจักรยานกันเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ นะครับ อันนี้เป็นซุ้มร้านอาหารนะครับ
นั่งกินโน่นนะ
มีคนปั่นจักรยานกันเป็นครอบครัวครับ ดูแล้วอบอุ่นดีครับ เพราะว่ากว้างครับ แปดพันกว่าไร่นะครับ ค่อนข้างเยอะครับ นี่มีรถไถด้วยครับ มีร้านขายของกินนะครับ ไม่รู้ขายอะไรขายเบียร์เปล่า อ้าวเบียร์ยูเบียร์สิงห์
เอาไปฝากพี่ครู
เอาขายให้ครูหน่อยนี่นะ
อ้าว
ทองอ่ะ
มีฟักทอง อันนี้รุ่นพิเศษนะครับ ลูกใหญ่มาก
เนี่ยโหนแค่ทอดกลาง
โอ้ลูกไม่รู้ฟักอะไรนะครับ ไม่รู้ฟักอะไรเอ่ย จับได้ป่ะ ฟักลูกโตมากครับ ไม่รู้ฟักประเทศอะไร นี่จะเป็นลานสำหรับกินเบียร์นะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งครับ อันนั้นเป็นสำหรับเด็กมาปั่นจักรยานครับ นี่ เป็นลานเบียร์ยู ปากก๊อตมาเลือกเสื้อปั่นจักรยานสิงห์ จะเป็นโปรแล้ว อันนี้สำหรับขาย แต่ที่น่าสนใจก็อันนี้ครับ เหมาะที่สุดนะ <laughs> สำหรับใส่น้ำแข็งและเบียร์ <laughs> นี่ร้านเสื้อผ้า ก็จะมีหมวกนะครับมีเสื้อผ้าครับผม โอ้มีจักรยาน มีจักรยานนะครับ น้ำผึ้งมะนาว ก็จะเป็นพวกกระเป๋านะครับ อันนี้ก็จะมี ร้านขายพวกกาแฟชานะครับ กลิ่นค่อนข้างหอม มีต้นไม้ อันนี้จะเป็น ที่เช่าสำหรับรถจักรยานนะครับ นี้มีรถ ไถใหญ่ด้วยครับ ยี่ห้ออะไรนะเทอร์โบมาสติก คันใหญ่ครับ นี่น่าจะเป็นที่ขาย สิงห์บริการ นะครับ ค่าบริการผู้ใหญ่สองร้อยเด็กหนึ่งร้อย นี้มีที่จุดชมสัตว์ตรงไหนไม่แน่ใจ มีปั่นจักรยานครับ สามารถเด็กเช่า
นั่ง นั่งดูได้ได้ไหม นั่งก่อน ถึงหรือเปล่า ถึงไหม
เด็กๆจะเยอะมาก ชุดทหารด้วยเนาะ นี่ ออกค่ายเลยชุดทหารโอ้สุดหล่อ เอ้ยน่ารักด้วย
ได้เหรอแม่ลงก่อน พี่กลับให้ก่อน
นี่จะเป็นจักรยาน นี่จักรยานปั่นกันเป็นครอบครัวนะครับ ประมาณสองคน ต่อหนึ่งคันนะครับ ตรงนู้นไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรครับ เดี๋ยวเราวนกลับ คนปั่นจักรยานค่อนข้างเยอะมาก
เหมาะมีคอนเสิร์ตเนาะนั่งลานอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้ ตั้งยาวเลย
เออลานนั่งเลยนะ
เป็นลานหญ้าน่าเล่นบอลมากครับมีคนเตะบอลด้วย
ปูเสือแล้วนั่งเลยนะ
ได้หลายโต๊ะเลย
มีเด็กๆเยอะนะครับ
ไอเด็กนี่ไอเด็กคนที่โตมาถ้าจะเก่งเนาะ เมื่อกี้ได้เตะโด่งไปไม่มีกลัวอะไรเท้าเกี่ยวปุ๊บเลย
ซ้อมอย่างเดียวมั้งเด็กพวกนี้อะคาเดมี่มั้ง เอาไปฝึกเยอะ
ฝึกพวก ไอ้นี่ สนามเทียมเขา ฝึกก็คนกี่พันก็ว่าไป เดือนละพัน อยู่เป็นบอลเลย
เด็กสร้างเด็กสร้าง ไปไปกันยัง เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วนะครับ
ร้านขายเครื่อง
ค่อนข้างจะเยอะนะครับ มาเที่ยวมาชมวิวมาเล่นอะไรกัน เด็กๆจะเยอะมากครับโซนนี้ครับ
เด็กชอบนะช่วงนี้
ปั่นจักรยานแล้วก็มาเล่นบอลแล้วก็มานั่งเล่นนะครับ
น่ามาครอบครัวเลย ปล่อยเล่นวิ่งเล่นไปเถอะ
ชมวิว
นี่นะครับ นี่เนาะไอเด็กที่ว่าเข้าประกวดแข่งอะ
นะมันมันมีที่ปั่นจักรยานอยู่ข้างบน
ที่อายุสองถึงสามปีอะนั่นเลยนะ
ปั่นเล่นโน่นนั่นเลยนะ
แข่งน่าจะอยู่แถวนี้
อ๋อสนามแข่งมันอยู่โน่นนี้
เออ
ใช่ไหม
สนามแข่งอยู่นั่นน่ะ
เออนะ
สนามเด็กนี้
ไหนไหนล่ะ
เออ
เขาเขาจะให้เด็กแข่งเขามีประกวด
แม่
ดูเด็ก
ก็น่ะนะขี่ปั่นกันเลย
ข้างในแหละเดี๋ยวปั่นบนอยู่น่ะ
เออ
โอ้โหไถ
น่าเป็น
โอ้เด็กก็ใส่กันใหญ่เลย
มุมนี้จะเป็นมุมโซนครอบครัวส่วนใหญ่
สลิงโหนมันนี่
อ๋อ
เขาเป็นสลิง
อ๋อเป็นสลิงเหรอ
เออนั่งโหนตัวไปนู่น แค่นี้แปดร้อยไม่อยู่มั้ง แล้วรอบเดียวแปดร้อยมันคุ้มเลย